หลังเดินหน้าสู่รอบ ห้า ในรายการแข่งขัน เอฟ เอ คัพอังกฤษทำให้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของเอริก เทนฮากสามารถพาตัวเองมาไกลกว่าผลงานในฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งย้อนไปปีก่อนพวกเขาจอดเพียงแค่รอบ สี่ เท่านั้น แน่นอนว่าผลงานเป็นรูปธรรมคือสิ่งจับต้องได้ชัดเจน แต่ในด้านนามธรรมซึ่งเป็นความเปลี่ยนแปลงในหลากหลายด้านจากยุคสมัยสุดท้ายของโอเลกุนาโซชาและลาฟลังนิกสู่ยุคใหม่ของเอริก เทนฮากคือสิ่งที่พออินกุนซือของเรดดิ้งและมีดีกรีเคยเป็นอดีตผู้เล่นระดับชั้นนำคนหนึ่งของปีศาจแดงในช่วงยุค เก้าสิบ ออกมากล่าวยกย่องการทำงานของเอริก เทนฮากเอาไว้หลังจบเกมที่โรงละครแห่งความฝันโดยการระบุเลยว่าถ้าเป็นทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในซีซั่นก่อนพออินเชื่อว่าทีมของเขาคงบุกมาเอาชนะไปได้แล้วมันน่าเหลือเชื่อที่ยูไนเต็ดยกระดับขึ้นมาจากปีก่อนชนิดที่เปลี่ยนไปแบบเป็นคนละทีมและมันสะท้อนให้เห็นว่าเอริก เทนฮากทำงานของเขาได้อย่างยอดเยี่ยมขนาดไหนซึ่งผมไม่มีเจตนาจะดูถูกอะไรแต่ผมเชื่อว่าถ้าเป็นแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในซีซั่นก่อนพวกเราสามารถเอาชนะได้แน่ๆสำหรับพออินแม้จะมีฉากจบกับปีศาจแดงไม่สวยงามสักเท่าไหร่เพราะไปมีปัญหางัดกันกับอเล็กเฟอร์กูสันในยุคที่ยังไม่ถูกประดับยศท่านเซอร์จนสุดท้ายก็ต้องโดนขายทิ้งออกจากทีมไปอยู่กับอินเตอร์มิลานแถมพอกลับมาจากอิตาลีพออินยังเลือกจะไปลงเอยกับคู่อริอย่างลิเวอร์พูลแต่พอเวลาผ่านไปจนเรียกว่านานจนถึงขั้นตอนนี้พออินก็เป็นผู้จัดการทีมแถมลูกชายของเขาเองก็เล่นให้กับเรดดิ้งในชุดปัจจุบันที่เขาเป็นโค้ชแล้วสิ่งต่างๆแต่หนหลังมันเลยเจือจางลงไปบ้างโดยในเกมที่เขาพาเรดดิ้งไปเยือนถิ่นเก่าของตัวเองยังมีแฟนบอลปีศาจแดงบางส่วนที่ให้การต้อนรับเขาด้วยเสียงปรบมืออันแสดงออกถึงการเคารพในหน้าที่ของอินตัวของพออินยังได้กล่าวด้วยว่าตลอดทั้งสัปดาห์ก่อนจะพาทีมมาเยือนปีศาจแดงเขาเองก็มัวแต่คิดเยอะไปว่ายูไนเต็ดจะส่งใครลงมาเล่นกับทีมของเขานะจนกระทั่งถึงช่วงเวลาที่แผ่นรายชื่อถูกส่งที่ทำให้อินระบุว่าผมนี่ถึงกับอุทานถึงพระเจ้ากันไปเลยเพราะเทนฮากเล่นหัวชุดใหญ่ไฟกระพริบลงมาเจอกับเราขนาดนั้นประเด็นเรื่องการจัดทีมของเอริก เทนฮากที่ยังคงยึดเอาแกนหลักสำคัญสำคัญลงสนามอย่างต่อเนื่องจุดนี้ก็เหมือนจะมีสื่อพยายามหยิบจับมาพูดในแง่ที่ว่าสภาพร่างกายของบรรดาแกนนำของทีมจะก่อเป็นข้าวเกรียบขนาดไหนไปจนถึงคำถามว่าทำไมเอริก เทนฮากถึงไม่คิดจะพักแกนนำบางคนไว้ที่มานั่งสำรองในเกมแบบนี้บ้างแต่นี่คือสไตล์การทำงานของเอริก เทนฮากและทีมงานสตาฟโค้ชที่ตระหนักดีว่าทุกเกมที่พวกเขาต้องลงแข่งนั้นไม่มีเกมไหนที่ง่ายดายเขาจึงเลือกจะใช้ทีมชุดหลักผสมผสาน rotation บางตำแหน่งไปบ้างแต่รวมๆก็ยังถือเป็นชุดใหญ่ลงไปเล่นก่อนเพื่อให้เหล่าบรรดาแกนหลักของทีมลงไปแผ้วถางทางเบิกสกอร์ให้ทีมอยู่ในภาวะปลอดความกดดันก่อนแล้วจึงค่อยทยอยส่งบรรดาเด็กๆดาวรุ่งและตัวสำรองลงไปเล่นขณะเดียวกันมันก็ถือเป็นการส่งสัญญาณจากเทนฮากถึงบรรดาผู้เล่นของเขาเองไปพร้อมกันว่าทุกคนจะต้องมีสมาธิกับการทำหน้าที่นักฟุตบอลอาชีพให้ดีที่สุดเพื่อที่จะต้องรักษาสภาพร่างกายให้ฟิตพร้อมเหมาะสมสำหรับการเป็นตัวเลือกในการใช้งานเสมอเพราะในยุคของเอริก เทนฮากเขาแสดงให้เห็นแล้วว่าคนที่ได้รับโอกาสไปนั้นคือคนที่ต้องเหมาะสมจริงๆในทุกด้านส่วนพระเอกของงานจากเกมนัดล่าสุดอย่างคาเซมิโร่ที่จนถึงตอนนี้ลงเล่นไป ยี่สิบแปด เกมหวดไปแล้ว สี่ ประตูกับ ห้า แอสซิสต์ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อสโมสรโดยไม่มีปิดบังความรู้สึกภายในว่าตัวเขานั้นมีความเปี่ยมสุขมากขนาดไหนกับชีวิตการเป็นผู้เล่นที่ติดตาปีศาจแดงโดยระบุถึงผลงานเกมล่าสุดว่าตนเองนั้นดีใจและยินดีมากๆที่ทีมผ่านเข้ารอบต่อไป เพราะสำหรับยูไนเต็ดยุคใหม่คาเซมิโร่พูดเหมือนกับที่เทนฮากชอบพูดตลอดนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดคือชัยชนะขณะเดียวกันคาเซมิโร่ไม่ได้หลงลืมจะให้เครดิตแก่รุ่นน้องร่วมชาติอย่างอันโตนี่ที่เป็นคนจัดบอลเข้าช่องให้เขาหลุดเข้าไปเบิกสกอร์แรกของเกมและนอกจากจะชมอันโตนี่แล้วยังยกความดีความชอบสูงสุดให้กับคำว่าทีมในคำพูดที่ว่าสิ่งที่ผมทำมันคือความสำเร็จของทั้งทีมตรงจุดนี้ต้องยอมรับนะครับว่าคาเซมิโร่ดูจะทราบดีว่าอันโตนี่กำลังเจอมรสุมคำถามเรื่องผลงานการเล่นที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงที่ผ่านมาและถูกสื่อวิจารณ์ถึงขั้นว่าเป็นบราซิเลียนอะไรทำไมเลี้ยงไม่ผ่านใครบ้างเลยฉะนั้นคำพูดชื่นชมที่คาเซมิโร่มีต่ออันโตนี่นอกจากเป็นการชื่นชมจากใจจริงแล้วยังเชื่อว่าคาเซมิโร่ก็อยากจะใช้คำพูดของตนเองเพื่อเป็นกำลังใจให้กับรุ่นน้องคนบ้านเดียวกันไปด้วยในตัวแต่คาเซมิโร่ก็ทราบดีแก่ใจครับว่าหน้าที่สำคัญสูงสุดของเขาคืออะไรบทบาทหน้าที่ของผมหลักๆไม่ใช่เรื่องการทำประตูหรอกเพราะผมมีหน้าที่นำความสมดุลมาสู่เกมของทีมเล่นเกมรับและผ่านบอลที่มีประโยชน์ขึ้นไปข้างหน้านั่นคือหน้าที่หลักของผมแต่อย่างน้อยถ้าการทำประตูได้บ้างของผมมันคือการช่วยเหลือทีมผมก็มีความสุขที่ได้ทำมันทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังเป็นไปผลงานของเพื่อนๆทุกคนแม้แต่ที่ลงมาในฐานะตัวสำรองล้วนสำคัญเท่ากันและมันคือประโยชน์สูงสุดต่อทีมของเราต้องยอมรับเลยว่าสำหรับคาเซมิโร่นอกจากผลงานในสนามจะขึ้นหิ้งหัวใจแฟนบอลปีศาจแดงไปแล้วคำพูดของเขายังถือเป็นอีกหนึ่งจุดที่ส่งผลด้านจิตวิทยาเชิงบวกต่อทีมไม่มากก็น้อยด้วยคาเซมิโร่ยังได้รับคำชื่นชมจากเอียนไลท์กูรูฟุตบอลที่เป็น commentator อดีตตำนานทีมอาร์เซนอลที่บอกว่าในสายตาของเขานั้นคาเซมิโร่เหมาะสมจะได้ Man of the Match ซะด้วยซ้ำพร้อมกับชื่นชมสัญชาตญาณเสี้ยววินาทีที่คาเซมิโร่ตัดสินใจวิ่งทะลุลายหลุดเข้าไปยิงประตูแรกว่ามันน่ามหัศจรรย์และบ่งบอกถึงระดับการมองเกมที่แตกต่างจากผู้เล่นทั่วไปอย่างแท้จริงขณะเดียวกันยังมีประเด็นตกค้างที่น่าเป็นห่วงมาจากเกมกับเรดดิ้งนั่นคือการที่คริสเตียนเอริกเซนต้องใช้ไม้ค้ำช่วยพยุงการเดินหลังจบเกมซึ่งถูกระบุว่าเป็นอาการเจ็บบริเวณข้อเท้าจากจังหวะที่โดนแอนดี้แคโรกองหน้าของเรดดิ้งเข้าเสียบปะทะจากด้านหลังซึ่งเคสนี้เอริกเทนฮากแจ้งว่ายังคงต้องรอผลการตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งถึงจะทราบว่าอาการมีความหนักเบามากน้อยเพียงใดซึ่งก็ถือว่าน่าเป็นห่วงนะครับเพราะถ้าใครดูเกมจะพบเลยว่าจังหวะนั้นแอนดี้แคโรเข้าสกัดได้อันตรายและดูรุนแรงจริงๆถึงขั้นที่ว่าจะแจกแดงโดยตรงเลยตั้งแต่จังหวะดังกล่าวก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกอะไรรอบวันที่ผ่านมายังมีข่าวในส่วนของการที่อินเตอร์มิลานทีมดังในลีกอิตาลีแสดงความสนใจอยากได้วิกตอร์ลินเดเลิฟปราการหลังสวีดิชของปีศาจแดงเพื่อหวังเอาไปทดแทนตำแหน่งของมิลานสคิเนียซึ่งลำลำว่าอาจจะย้ายไปร่วมทัพเปเชก่อนจบตลาดหน้าหนาวรอบนี้โดยโรมาโน่ระบุว่าลินเดเลิฟเป็นตัวเลือกที่อินเตอร์มองไว้ก็จริงแต่ทางปีศาจแดงเองก็น่าจะเก็บตัวผู้เล่นไว้มากกว่าเนื่องจากตัวนักเตะยังถือว่ามีบทบาทในทีมของเทนฮากอยู่ไม่ได้ถูกหลงลืมอะไรขนาดนั้นประเด็นส่วนนี้มีการคาดการณ์ว่าโอกาสที่ลินเดเลิฟจะได้ย้ายทีมในช่วงมกราคมนี้เลยนั้นถือว่ามีค่อนข้างน้อยเพราะเทนฮากชัดเจนมาตลอดว่าต้องการมีขุมกำลังที่มากพอจะใช้งานและถ้าทีมไม่ได้ใครเข้ามาทดแทนมันก็ไม่มีเหตุผลที่จะลดขนาดทีมกลางซีซั่นโดยไม่จำเป็นอีกทั้งอนาคตของลินเดเลิฟน่าจะผูกโยงเข้ากับสถานการณ์ของเฮลิแม็กไกวที่สื่อต่างประเทศคาดว่าช่วงตลาดหน้าร้อนนี้น่าจะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งระหว่างลินเดเลิฟกับแม็กไกว ที่เทนฮากอาจตัดสินใจปล่อยออกจากทีม ซึ่งสื่อต่างประเทศดูจะให้น้ำหนักไปที่แฮร์รี่แม็กไกวร์มีโอกาสย้ายทีมมากกว่า เพราะในมุมของกัปตันทีมชาติอังกฤษเขาถือเป็นผู้เล่นตัวเลือกแรกของทีมชาติอังกฤษในยุคเซาเกตมาโดยตลอด และการที่เซาเกตยังคงทำหน้าที่นายใหญ่สิงโตคำรามอยู่ทำแม็กไกวร์ยังคาดหวังเรื่องการติดทีมชาติอย่างสม่ำเสมอ เขาก็ต้องมีเวลาลงเล่นที่มากพอในระดับนักเตะแกนหลักเท่านั้น ส่วนอีกเรื่องราวข่าวสารที่อาจจะไม่ใช่ผู้เล่นของปีศาจแดง แต่ถือเป็นข่าวที่เกี่ยวพันกัน นั่นคือประเด็นที่ทางบาร์เซโลนาออกมายืนยันว่า อาการบาดเจ็บของอุสมานเดเบเล่แนวรุกตัวเก่งของพวกเขานั้นทำให้จะต้องพักอย่างน้อย สี่ถึงหก สัปดาห์ ซึ่งแน่นอนว่านี่คือข่าวร้ายสำหรับบาร์เซโลนาเพราะเท่ากับว่าจะไม่มีเดเบเล่แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ในการเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้ง สอง เกม ในการแข่งขันรอบเพย์ออฟยูโรปาลีกที่รออยู่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ต่อมีนาคม ซึ่งก็เท่ากับว่านี่คือข่าวดีสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะเดมเบเล่ฤดูกาลนี้ถือว่ามีผลงานที่ยอดเยี่ยมไม่ใช่เบากับบาร์เซโลนาฉะนั้นการที่คู่แข่งขาดแกนหลักในเกมรุกไปแบบนี้ ปีศาจแดงก็อาจจะรับมือได้ง่ายขึ้นไปในตัว ด้านความคิดเห็นจากอดีตกัปตันทีมอย่างรอยคีน ออกมาพูดสดุดีการทำงานของเอริกเทนฮากผ่านช่อง ไอ ที วี ที่ถือว่าประสบความสำเร็จมาก ในแง่ของการนำเข้าผู้เล่นที่มีคุณภาพ และเข้ามาเติมเต็มสิ่งที่สโมสรขาดหายไป แถมยังระบุถึงสิ่งที่ตนเองเห็น นั่นคือพัฒนาการที่ก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆของทีม เขานำเข้าผู้เล่นเข้ามาล็อตใหญ่ และเราได้เห็นในช่วง สองถึงสาม ปีมานี้ ทีมขาดคุณภาพในแดนกลาง รวมถึงขาดผู้เล่นที่มี character ในการผลักดันสโมสรด้วย คาเซมิโร่ชัดเจนมากว่าเขามีคุณภาพ ก่อนเขาจะย้ายมาเรารับรู้กันว่าเขาเก่งกับเรอัลมาดริดแต่เราก็ไม่เคยคาดมาก่อนว่า เขาจะเล่นเกมรุกได้ดีขนาดนี้ด้วย เขาคือการเซ็นสัญญาที่ผมบอกว่ามันคือการเติมคุณภาพแดนกลาง และเติม character ที่ทีมขาดหายไปพร้อมกัน ซึ่งเอริกเทนฮากสมควรได้รับคำชมในเรื่องนี้ เรียกว่ารอยคีนคนที่มักจะชมใครไม่ค่อยเป็น ก็ยังยอมรับในตัวของคาเซมิโร่และยอมชื่นชมเทนฮากจากใจจริงแบบนี้ แฟนผีก็พอจะมั่นใจได้อีกขั้นว่าเทนฮากน่าจะมาถูกทางแล้วแหละครับ สุดท้ายแล้วสำหรับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วงนี้ก็รีบตักตวงพักผ่อนกันให้เต็มที่ครับเพราะโปรแกรมนัดต่อไปในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ จะเป็นเกมรอบรองคาราบาวคัพเลกสองเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ซึ่งจะคิกออฟกันในเวลาตีสามอีกแล้วนั่นเองครับผม